สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันณัชชา แล้ววันนี้ดิฉันก็ได้นั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคุณหมอในด้านดวงตาโดยตรง เรามาพบแล้วก็รู้จักกับคุณหมอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณหมอเอกภพจิระวัฒนโสพลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ดิฉันอยากถามคุณหมอนะคะ แล้วก็สงสัยกับตัวเองมาตลอดเวลานะคะ เรื่องของ เราจะมีวิธีที่จะไม่ให้ดวงตาของเราเนี่ย เจอเจอในเรื่องของปัญหาในการมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าหลายคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาก็คือกลัวที่สุดก็คือการมองไม่เห็นนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยโรคดังกล่าวที่ว่าการมองไม่เห็นเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็สำหรับโรคเกี่ยวกับเรื่องทางดวงตานะครับ
ค่ะ
มีสาเหตุเยอะมากๆเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็ดวงตามักจะไม่ได้มีโรคต่างๆ มากนัก เป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ก้าวหน้าแล้วก็ไม่ได้มีมาก คนเรานะครับก็นอนเร็วพักผ่อนเยอะนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ดวงตานะครับ
ค่ะ
ไปในทางที่ผิดเยอะ
อืมค่ะ
อย่างเช่นอะไรครับ จ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
อยู่กับโทรศัพท์นานๆ
ค่ะ
วันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ เวลาเราเห็นนะครับ ตามที่ต่างๆเนี่ย คนเรามักจะเดินก้มหน้า
อืมใช่
ดูอะไรครับ เราดูจอคอมพิวเตอร์ เราดูโทรศัพท์กันอยู่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับเราอยู่กับแสงเนี่ยนานขึ้นและแสงนะครับที่สะท้อนออกมาจากจอคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าเป็นแสงสีฟ้า เป็นแสงสีน้ำเงินเป็นแสงที่เขาเรียกว่ามีความเข้มข้นสูงทำให้ตาเรามีปัญหาได้
ค่ะ โอ
ครับและไม่ใช่ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย
้นะคะ
ดวงอาทิตย์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตาได้
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าวันนี้เวลาเราขับรถ เราสู้แสงไหมครับ เราต้องมองไปข้างหน้าจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าข้างหน้าเรามีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเราหรือมีแสงจัดๆอยู่ข้างหน้าเรา เราก็จะเป็นต้องเพ่งอยู่ดี
ค่ะ
การที่เพ่งอย่างนี้เป็นเวลานานๆครับหรือขับรถเป็นเวลานานๆดวงตาเราจะเริ่มเสื่อม ตาเราก็จะเริ่มเสื่อมนะครับและทำให้วันนี้สายตาของเราก็เริ่มมีปัญหาและผิดปกติได้เร็วกว่า
อืมค่ะ
และได้มากกว่าคนสมัยก่อนเยอะเลย
โอ้ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็ติดเรื่องของอาจอคอมพิวเตอร์เรื่องของโทรศัพท์มือถือเพราะงั้นเนี่ยการที่พวกเราเนี่ยแต่ว่ามนุษย์ทุกคนอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นนะคะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ถามว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ชนิดไหนบ้างที่จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของสายตาของเรา
ครับ
แบบประเภทที่ว่ารับประทานแล้วได้ผล
ครับ
อย่างนั้นจริงๆนะคะคุณหมอ
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่เรารับประทานกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมอาหารผิว
ครับ
นะคะแต่วันนี้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วอาหารตาดิฉันใช้คำนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลยอาหารตา
อาหารตาโอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วอาหารตานะคะที่ผลิตภัณฑ์ของเราที่เรา กำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ D-Contact เนี่ย
ครับ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสายตายังไงบ้างคะ
ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าวันนี้นะครับ
ค่ะ
D-Contact เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องสายตา
ค่ะ
แต่ต้องใช้คำว่าเป็นนวัตกรรมในการดูแลสายตารูปแบบใหม่ เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เป็นเพราะวันนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านเข้าใจว่าวันนี้ดวงตาของเรานะครับ ไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่สื่อสารกับเราจากภายนอกเท่านั้นนะครับ เขายังเชื่อมกับสมองด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับ สมองของเรามีปัญหานะครับ สายตาเราจะมีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ การดูแลสายตาอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้ว
ค่ะ
แต่หลายคนเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าใครประสบอุบัติเหตุ เกี่ยวกับช่วงอวัยวะที่อยู่ตรงท้ายทอย ตรงนั้นนะครับ มีสมอง lobe หนึ่งนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ occipital lobe
ค่ะ
สมองส่วนนี้นะครับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็น การรับรู้เกี่ยวกับเรื่องสายตาโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราถูกทำร้ายนะครับ ที่ตีที่ท้ายทอย บางคนนะครับ
ค่ะ
สายตาวูบไปเลย
อืม
เห็นภาพมืดไปชั่วขณะหนึ่งเลย เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสายตา เพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
ถ้าวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสมอง เกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับ ที่ดีที่สุดจะต้องดูแลทั้งสองส่วนไปควบคู่กัน
ค่ะ
วันนี้นะครับ ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยมีแค่สายตาอย่างเดียว เราจึงเกิดนวัตกรรมที่ชื่อว่า
ดีคอนแทคขึ้นมา
D-Contact ขึ้นมา ใช่ครับ ดูแลทั้งสายตาแล้วก็สมองด้วย
ค่ะ
นะครับ ประกอบด้วยนะครับ ส่วนประกอบที่มีประโยชน์นะครับ ที่ดูแลทั้งสายตาแล้วก็สมองหลายชนิดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกที่เขาเติมเข้าไปนะครับ ชื่อว่ารูทีนแล้วก็ซีแซนทีน ตัวนี้นะครับ มีความสำคัญมากๆเลย ผมถามง่ายๆครับวันนี้นะครับเอ่อตอนออกจากบ้านนะครับ เราทาครีมกันแดดกันบ้างไหม
ค่ะค่ะ
ทาแน่นอนครับทำไมครับ เรากลัวดำจริงไหมครับ
อ่าถูกต้องค่ะปกป้อง
ถูกต้องครับ ปกป้องผิวของเรา
ปกป้องผิวค่ะ
ใช่ครับ วันนี้นะครับ เราออกจากบ้าน เราเคยทาครีมป้องกันดวงตาเราบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ <laughs> ไม่เคยไม่เคยจริงๆไม่มีอ่าใช่
ไม่เคยแน่ๆใช่ไหมครับ <laughs> แน่นอนเลย คือบางคนเราอ๋อคืออะไรมีด้วยเหรอรู้จักแต่แว่นกันแดด
ค่ะ
ตัวนี้นะครับลูทีนและซีแซนทีนนะครับเปรียบเสมือนนะครับครีมกันแดดของเราเลย
โอ้ โอ
แต่ปกป้องดวงตาของเรา
้ ค่ะ
เนื่องจากว่าสารสองชนิดนี้นะครับ เป็นรงควัตถุนะครับที่ฉาบหรือเคลือบที่เรตินาของเรา เพื่อป้องกันการทำลายจากแสงสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
แสงสีมันอยู่ไหนครับที่ผมบอกไปแล้วอยู่ในจอคอมพิวเตอร์ ในจอโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะครับ ในทีวีนะครับในแสงต่างๆครับ
ค่ะ
และป้องกันการถูกทำลายจากแสงแดดด้วย
โอ้
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับประทานตัวนี้เข้าไปนะครับ
ยอดเยี่ยม
จึงป้องกันการถูกทำลายจากทั้งสภาพแวดล้อมภายนอก แล้วก็เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในที่อยู่ในตัวเราด้วย ก็คือดวงตาของเราที่มีเขาเรียกว่ามีสารฉาบเคลือบน้อยนั่นเอง
โอ้
ทำให้เรามีสารฉาบเคลือบเยอะทำให้เราป้องกันดวงตาได้
อืมค่ะ
ตัวแรกที่เราเติมเข้าไปนะครับ ตัวที่สองที่เขาเติมไปคือชื่อว่าบิวเบอรี่
บิวเวอรี่ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งครับ แต่ในงานวิจัยเขาระบุเลยว่าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเพิ่มการมองเห็นในที่มืดได้
หืม
ผมว่านะครับวันนี้คนเราหลายคนมีปัญหา สมัยก่อนผมก็เคยมีปัญหานะครับเวลาขับรถในที่มืดนะครับแสงมักจะมารวมกัน
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าเรารับเขาเรียกว่าได้รับวิตามินน้อยกินผักผลไม้น้อย
ใช่
มองในที่มืดจึงเห็นได้ชัดน้อยมากๆเลยบางคนมีปัญหาเยอะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเป็นปัญหาเรื่องเยอะนะครับเพราะว่าเวลาอยู่กลางคืนนะครับบางคนแบบมองไม่เห็นแล้ว
<laughs> ค่ะ อ่ะเป็นกันเยอะนะคะ
จับภาพไม่ได้แยกเพื่อนไม่ออกแล้ว
ค่ะ <laughs> อืม
นะครับตัวนี้นับช่วยได้เลยนะครับก็ช่วยทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้แถมในงานวิจัยเราจะระบุด้วยว่าเขาสามารถลดอุบัติการณ์ของการเกิดต้อกระจกและต้อหินได้ด้วย
ค่ะถือว่าต้อกระจกต้อหินนี่หลายคนก็ถือว่าเป็นที่สุดของดวงตาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาสั้นอ่าสายตาสายตายาว
อืม ครับ
อย่างนี้เนี่ยอ่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเรา
ช่วยได้ด้วยครับ
สามารถช่วยได้ไหม
ช่วยได้ครับก็สามารถนะครับทำให้สายตาสั้นหรือสายตายาวเนี่ยดีขึ้นนะครับอีก
ค่ะ
step หนึ่งได้ครึ่งถึงหนึ่ง step ได้แต่คงไม่สามารถทำให้สายตานะครับจากสั้นหรือยาวกลับมาเป็นปกติได้
ค่ะ
เพราะแน่นอนครับสิ่งที่เสื่อมไปแล้วนะครับเหมือนรถที่เราเสื่อมไปแล้วอาจจะซ่อมให้มาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ค่ะ
แต่ทำให้กลับมาดีได้และทำให้ชะลอนะครับการเสื่อมลงได้
อือฮึ ชะลอความเสื่อม
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างการป้องกันดีกว่าการแก้ไขเสมอ
แน่นอนครับ
นะคะแล้วก็การป้องกันเนี่ยวิธีการรับประทานแบบป้องกันเนี่ยคุณหมอพอจะฝากท่านผู้ชมได้ไหมคะว่าควรจะรับประทานยังไง
ก็วิธีการรับประทานง่ายมากครับตื่นนอนตอนเช้ารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รับประทานหลังอาหารนะครับครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้า
หลังอาหารเช้าเพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้ว ใช่ครับ
นะคะหนึ่งกล่องก็รับประทานได้ถึงหนึ่งเดือนทีเดียวนะคะแต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราก็จะรับประทานตามโดสนะคะซึ่งบริษัทของเราเองก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นใช่ครับ ใช่ครับ ให้คำปรึกษา
จะเป็นให้ปรึกษาได้นะคะหรือท่านใดที่ อยากจะรู้วิธีก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาปรึกษากับเราได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วอยากให้คุณหมอช่วยฝากข้อคิดนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ว่าเราควรที่จะรักดวงตาของเราทนุถนอมดวงตาของเราก่อนที่จะสายเกินไปสักเล็กน้อยค่ะคุณหมอ
ครับ ได้ครับก็ดวงตานะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่กำเนิดเลยจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของเราหากวันนี้นะครับดวงตาของเรานะครับสูญเสียหรือมองไม่เห็นในช่วงอายุใดหรือช่วงอายุหนึ่งนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆดวงตาของเรานะครับเสื่อมไปแล้วมีปัญหาไปแล้วยากที่จะนำกลับมา ยากที่จะรักษาและดวงตาของเราเป็นอวัยวะที่เปลี่ยนไม่ได้ด้วยวันนี้นะครับเราควรจะเริ่มกลับมามองครับที่ดวงตาอวัยวะนะครับที่เรานะครับเป็นสิ่งที่สื่อกับคนภายนอกสื่อกับสิ่งที่เราต้องการจะรู้นะครับต้องการจะเรียนรู้อะไรเราสามารถใช้ดวงตาเราดูแลได้เพราะฉะนั้นสิ่งอวัยวะที่มีประโยชน์ขนาดนี้ที่สำคัญกับเราขนาดนี้ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้เราควรจะดูแลเขาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ดีกว่านะครับเราควรจะหาสิ่งที่มีประโยชน์นะครับในการดูแลเขานะครับให้เขาอยู่คู่กับเราไปตราบนานเท่านานนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฝากข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะคะท่านที่ชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะก็ ตัดสินใจเถอะค่ะก่อนที่จะไม่มีเวลาได้ตัดสินใจแล้วนะคะเพราะงั้นเนี่ยโรคที่สดใสกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะหรือว่าตอนนี้ท่านที่กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องทำยังไงวันนี้ดูรายการแล้วนะคะรักดวงตาแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องคิดแล้วโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณหมอ
ครับ ครับผม
ตัวดิฉันณชาเองนะคะแล้วก็รายการรักดวงตาของเราเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเอกภพนะคะขอบคุณคุณค่ะ
ยินดีมากๆครับ ยินดีครับ
แล้วก็เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ